ความจริงแล้วที่ดินผืนนั้นราคาหมื่นบาทเป็นเงินมากเกินไปแต่มันไม่มากสำหรับคนอย่างพิชิตชัยเทวมิตรซึ่งคุ้นกับการได้เสียในบ่อนการพนันที่เล่นกันอย่างถึงพริกถึงขิง ไม่ว่าม้าหรือโป๊กเกอร์และอีกประการหนึ่งสิ่งแวดล้อมที่นี่ทำให้เขาพิสมัยชีวิตใหม่อย่างจับอกจับใจซึ่งเขาเองก็บอกไม่ถูกว่ามันกลมกลืนกันอย่างไรถึงได้ทำให้เขาปักใจเอาง่ายๆไม่มีพิธีรีตองกระทั่งคุณตาเพชรของสุภวานเห็นว่าเขาเป็นคนตลกจนเกินไปหรือไม่ท่านก็มีความสงสัยอะไรขึ้นมาบางอย่าง ดูเหมือนสุภวานจะเข้าใจว่าตัวของหล่อนนั่นแหละที่ทำให้เทวมิตรหนุ่มคนนี้ปักใจที่จะอยู่ที่นี่ต่อไปกระทั่งเขาเบื่อหล่อนเบื่อที่นี่หรือผิดหวังสุภวานเชื่อว่าพิชิตชัยเป็นคนกล้าไม่กลัวกฎหมายเถื่อนของคนเกเรแต่หล่อนไม่อยากให้เขาเสี่ยงจนเกินไป หล่อนทราบว่าเขาจะซื้อที่ดินสามเหลี่ยมนั่นจากลุงก็ต่อเมื่อได้มีการตกปากรับคำกันเสียแล้วหล่อนต่อว่าลุงทำไมแกไม่ทักท้วงห้ามปรามบ้างที่ดินผีสางอะไรราคาตั้งหมื่นสอง ลุงสารภาพ ผมเองก็ไม่ทราบว่าคุณพิชิตชัยจะผุนผันต่อราคาง่ายๆถ้าเรื่องนี้ดังไปถึงขุนอารักษ์นะสุภวานพูดอย่างวิตกและกลุ้มใจก็นั่นแหละจะก่อเกิดความเดือดร้อนกันต่อไปอีกคุณพิชิตชัยของแกเอามือไปซุกหีบไม่เข้าเรื่องเรื่องตื้นลึกหนาบางอะไรก็ไม่รู้สักนิดเดียวเห็นจะมีเลือดอวดเก่งปนอยู่มากแกก็รู้นะตาลุงตะกิ่งเป็นนกสองหัวไม่เคยรู้จักคำว่าซื่อมีแต่คดโกงทุจริตเมาอาละวาดและยังเอามาเลี้ยงคงได้สนุกกันใหญ่ละ สุภวานมองหน้าลุงยังไม่เข้าใจเมื่อได้ยินคนที่ภักดีต่อหล่อนพูดอย่างหน้าตาเฉยว่า เรื่องเหล่านี้คุณแดงพูดกับคุณพิชิตชัยเห็นจะดีกว่าคนอื่นพูดทำไมหล่อนถามอย่างสงสัย ก็ผมดูๆไปแกเป็นคนดื้อๆยังไงชอบคนแล้วก็ไม่ค่อยกลัวอะไรด้วยดูแต่เมื่อวันซืนเนี่ยมันยิงเอาซึ่งๆหน้าผมยังเห็นแกเฉยอยู่เลยคนกล้ามากก็ตายเร็วนะลุงฉันคิดว่าคนที่นี่เป็นยังไงแกควรเล่าให้เขาฟังบ้างหากเขายังดื้อด้านที่จะอยู่ต่อถูกละข้อนั้นข้อไหนครับ ก็หากว่าเขาอยู่ต่อไปมันก็เป็นสิทธิ์ของเขาเราจะไปห้ามปรามเขาได้เหรอผมว่าแกอยู่ต่อไปจริงๆนั่นแหละ เย็นวันนั้นสุภวรรณให้ลุงไปตามพิชิตชัยมาชะแผลซึ่งเขายังชั่วมากแล้วหล่อนรับหน้าที่นี้มาแต่ต้นขณะที่หล่อนชะล้างแผลเพื่อเปลี่ยนยาสุภวรรณบอกเขาว่า อีกหน่อยก็หายสนิทเห็นไม่ต้องชะล้างกันมากกว่าอีกสักสองสามครั้งก็พอ ฉันเสียดายจริงๆเขาพูดขึ้นลอยๆเสียดายอะไรคะหล่อนสงสัยทำไมมันหายเร็วนักสุภวรรณรู้ทันทีว่าเขามาบทเจ้าชู้เอากับหล่อนเข้าแล้วคุณไม่บอกเสียแต่แรกดิฉันจะได้ผ่าให้มันลึกจนสุดใบมีดเลยทีเดียวผมจำได้ว่าผ่าเพียงนิดเดียวคุณแดงวางมีดแล้วร้องบอกคุณตาว่าเป็นลมไม่ใช่เหรอ <laughs> เขาหัวเราะหญิงสาวหน้าแดงซ่านแต่เขาไม่มีโอกาสมองหล่อนได้ถนัดเพราะสุภวรรณยืนอยู่ข้างหลังหล่อนเปลี่ยนเรื่องเสียใหม่ ทำไมคุณไม่กลับกรุงเทพคะคิดอย่างไรซื้อที่อยู่ที่นี่ก็เล่าให้คุณแดงฟังแล้วอย่างไรที่เล่าให้ฟังดิฉันและคุณตาก็ยังสงสัยเพราะอะไรคุณถึงสงสัยคุณแดงดิฉันชื่อสุภวานหล่อนมีงอนอยู่ในทีชื่อนั้นเพราะมากเหลือเกินเป็นมงคลด้วยแต่ชื่อคุณแดงก็เพราะและมีความหมายมากคือเป็นกันเองคุณแดงจะไม่อนุญาตให้ผมเป็นกันเองกับคุณบ้างดอกเหรอคุณเป็นกันเองกับคนที่นี่และบ้านนี้คุณไม่เห็นหรอกเหรอคุณกลายเป็นคนเคราะห์ร้ายไปแล้วช่างปะไรให้เคราะห์มากกว่านี้ผมก็ขอสมัครเป็นกันเองขออย่างเดียวเท่านั้นขออย่างเดียวเท่านั้นหล่อนทวนคำ อะไรคะอย่าเกลียดหน้าว่าเป็นคนอื่นกระทั่งไล่ไปเสียจากที่นี่เท่านั้นเอง ดิฉันมีสิทธิ์อะไรจะไล่คุณไปเสียจากที่นี่และเรื่องอะไรที่ดิฉันจะไปล่วงเกินอย่างนั้นเท่าที่ได้พูดไปคัดค้านความคิดเห็นคุณก็เพราะหวังดีที่หวังดีก็เพราะคุณมีพระคุณต่อดิฉันที่นี่ไม่สมควรที่คุณจะเอาเงินเรือนหมื่นมาทิ้งเล่นเปล่าไม่ได้ทิ้งจนกว่าผมจะมีเหตุผลอันสมควรที่จะทิ้ง เศรษฐีก็เป็นอย่างนั้นเงินหมื่นสองหมื่นไม่มีราคาค่างวดอะไรเลยเพียงแต่ซื้อความสุขสำราญสักประเดี๋ยวเดียวก็เห็นว่าคุ้มกันแล้วข้อนั้นดิฉันพลอยไม่เห็นแปลกไปด้วยแต่ไม่อยากให้มาหมดเปลืองที่นี่คุณแดงคะ ผมจะเล่าให้ฟังนะแต่ก่อนนี้ผมเป็นคนอย่างนั้นหมื่นสองหมื่นไม่แปลกทิ้งขว้างได้แต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้เป็นอย่างเก่าเลยสุภวรรณปิดพลาสเตอร์อันสุดท้ายเราเรียกคนมาเก็บข้าวของหล่อนเลื่อนมานั่งตรงหน้าเขาแสดงว่าพอใจจะสนทนาต่อไป หล่อนเป็นคนสวยก็จริงเด็ดขาดก็จริงแต่บุคลิกลักษณะของผู้หลักผู้ใหญ่เจ้าความคิดและมีเหตุผลทำให้เขาเองนึกชมว่ามันเป็นส่วนประกอบให้เกิดความน่ายำเกรงลักษณะคนอย่างนี้เองเหมาะเป็นนายคนสามารถปกครองคนได้ด้วยคุณสมบัติในตัวอีกหลายประการ แต่ก่อนนี้ผมเหมือนลูกคนมีเงินซึ่งหลายต่อหลายคนญาติผู้ใหญ่มองตั้งแต่หัวจรดเท้าแล้วก็ต้องทายว่าไอ้หมอนี่เอาตัวไม่รอด <laughs> แล้วเดี๋ยวนี้ล่ะคะ พ่อแม่พี่น้องเบื่อประตูที่บ้านเปิดให้ออกอย่างเดียวแต่ปิดไม่ยอมให้เข้า <laughs> สนุกเหลือเกินค่ะผมมีเงินเหลืออยู่นิดหน่อยสมบัติอีกหน่อยพอจะขายเป็นเงินเป็นทองได้เป็นต้นว่าปืนสามกระบอกปืนสั้นหนึ่งกระบอก ถ้าคุณจะอยู่ที่นี่ท่าทางสุภวรรณขึงขังปืนเป็นสิ่งจำเป็นผมคงขายไม่ได้นอกจากสิ้นเนื้อประดาตัวก็จะรีดขายสักกระบอกหนึ่งแต่ก่อนจะขายปืนมันยังมีของขายอีกหลายอย่าง <laughs> เขาหัวเราะหล่อนมองหน้าแล้วยิ้มนึกในใจแต่คนนี้อารมณ์ขันหน้าหมั่นไส้ อะไรคะถุงกอล์ฟ <laughs> กสิกรย่อมไม่ต้องตีกอล์ฟเพราะมีกบให้ตีแทนแล้วแกงกินอร่อยด้วยยังมีกล้องถ่ายหนังอีกสองอันกล้องถ่ายรูปอีกอันหนึ่งถ้าคุณจะขายมันเพื่อซื้อที่ดินที่นี่เลี้ยงไก่ที่นี่ดิฉันไม่เห็นด้วยเลยค่ะทำไมนะคุณแดงทำไมผมอยู่ที่นี่ไม่ได้ดูช่างไม่พออกพอใจกันเหลือเกินหล่อนมองหน้าเขายังอ่อนอกอ่อนใจแล้วพึมพำรุ่งพูดถูกคุณเป็นคนดื้อเหลือเกินอีกหน่อยคุณก็จะรู้ว่าทำไมคนคนนี้ถึงหัวดื้ออยากอยู่ที่นี่ต่อไป ดิฉันจะเตือนคุณสักอย่างหนึ่งแล้วอย่าว่าคนบ้านนี้มีแต่เรื่องอวดดีเตือนคนนั้นเตือนคนนี้เรื่องตะกิ่งเจ้าของที่ดินที่คุณซื้อแกเป็นคนร้ายกาจเอาการกินเหล้าติดฝิ่นลักเล็กขโมยน้อยอาละวาดเกะกะเอาทุกท่าลุงมาบอกดิฉันว่าคุณตกลงซื้อที่ตะกิ่งมิหนำซ้ำยังจะเอาตะกิ่งมาทำงานในบ้านดิฉันให้ลุงเตือนคุณแต่ลุงกลับบอกว่าไม่มีประโยชน์เพราะหัวดื้อค่ะแล้วว่าตัวเองอย่างนั้นแต่อย่าดื้อจนเกินไปนักเลยค่ะทิ้งตะกิ่งซะจะเอาที่ดินของแกก็ซื้อไปดิฉันนึกรู้เหมือนกันคุณคงไม่คืนคำก็ดีเหมือนกันเมื่อคุณอยากสนุกแต่อย่าสนุกขนาดเลี้ยงงูเห่าในบ้านจะเป็นภัยกับตัวเอง เขาเม้มริมฝีปากยังตรึกตองซึ่งหล่อนพอเดาได้ว่าคำเตือนของหล่อนยังความหนักใจให้เขามากเหมือนกันเพราะว่าพิชิตชัยเทวมิตรได้ให้คำมั่นสัญญากับนายกิ่งเสียแล้ว เขาเดินทางเข้ากรุงเทพในวันรุ่งขึ้นก่อนเข้าพักที่โรงแรมคืนหนึ่งแล้วตรงไปบ้านพี่ชายแต่ไม่พบแม้จะเช้าไปสักหน่อย คุณใหญ่ไปอยู่โรงพยาบาลครับคุณหมูคนในบ้านบอกว่าเป็นอะไรไปทำไมไปโรงพยาบาลตัดไส้ติ่งครับสิ้นเคราะห์ไปทีแล้วใครอยู่คุณฉันทนาครับ เขาลังเลอยู่พักใหญ่ก็ตกลงใจที่จะพบพี่สะใภ้หรือสตรีซึ่งสมัยหนึ่งคือชิ้นของเขา บอกเขาว่าอยากพบ พิชิตชัยเทวมิตรเดินวนไปเวียนมาอยู่ในห้องรับแขกอย่างกระวนกระวายร่วมครึ่งชั่วโมงฉันทนาก็ปลิวลงมาตามบันไดอันสวยงามในชุดเหลืองอ่อยไปทั้งตัวการเป็นเมียคนทำให้หล่อนจัดจ้านขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับชายที่เคยจูบหล่อนอย่างน้ำไหลไฟดับซึ่งเปลี่ยนฐานะเป็นน้องสามีดูหล่อนท้าทายอย่างไรพิกลฉันทนาเป็นคนสวยแต่สวยอย่างชนิดร้อนเป็นไฟกล้าและท้าอย่างหาญ พระเอกขาบินมาจากหัวหินตั้งแต่เมื่อไหร่เสียงหล่อนเจ้ยเจ้าเขาทำหน้าเบื่อหน่ายนี่คุณอย่าให้มันมากไปหน่อยทำตัวให้สมเป็นเมียเทพประสิทธิ์หน่อยเถอะตายปากจัดเห็นเขาไม่รักเหรอเผลอเป็นว่าเอาเจ็บๆเขายืนมองหน้าหล่อนอย่างปลงอนิจจังว่านี่พี่ชายของเราถึงไงโง่เง่าเต่าตุ่นขนาดเทิดใหญ่คนนี้เข้าครองตำแหน่งคุณนายได้อย่างเปิดเผยไม่เข้าใจบ้าเสน่ห์เหรอวะ คุณน่ะเหรอผมจะไปแยแสคุณน่ะเหรอผมจะไม่รู้จักรสเปรี้ยวหวานมันเค็มจะฟ้องผัวหล่อนทำจริตไปฟ้องเถอะแต่นี่เนี่ยไอ้เรื่องบ้าบอคอแตกอะไรเนี่ยเขี่ยให้ห่างหน่อยผมต้องการเงิน สองหมื่นห้าพัน ตายพูดอย่างกับฉันเป็นเศรษฐีอย่างนั้นแหละจะไปเอาที่ไหนมาทูลให้คุณฟังนี่คุณฉันทำไมไม่เรียกพี่ล่ะคะปะโถจะมายั่วพระแสงอะไรไอ้เงิน สองหมื่นห้าพัน มันส่วนของผม หล่อนทำตาปลอยออกให้ก่อนไหมล่ะคะที่จริงมันก็ควรต้องเป็นอย่างนั้นแล้วถ้าเป็นไปได้ผมจะขอบใจคุณมากเท่าไหร่นะคะ สองหมื่นห้าพัน บาทให้ฉัน ห้าพัน บาทนะคะเปิดปากถุงนี่คุณพูดเล่นหรือพูดจริงเนี่ยตาเขาเริ่มเป็นประกายคุณนี่เซียวเหลือเกินเรื่องเงิน ห้าพัน หกพัน นี่นะคุณเห็นเป็นเรื่องพูดเล่นเหรอฉันไม่มีเงินหรอกหากว่ามีเงินเหมือนคนอื่นเขาจะได้ไม่อยากได้หรือเห็นว่าเงิน ห้าพัน มันไม่มีความหมาย พิชิตชัยเทวมิตรหลีตาลงข้างหนึ่งยังใช้ความคิดคนอย่างฉันทนาเอาจริงอย่างแน่นอนหากว่าเขาตกลงหล่อนจะจ่ายให้เขาเพียง สองหมื่น บาทอีก ห้าพัน บาทพลิกเข้ากระเป๋าหล่อนเสียจ่ายเป็นเช็คหรือเงินสด อยากได้เงินสดบ่ายมาเอาอยากได้เป็นเช็คเดี๋ยวนี้ก็ได้หล่อนพูดอย่างคนเหนือกว่าให้ตายโหงเถอะเขาสะบัดออกมายังเดือดดาล พี่ชายผมนี่มันควายเราดีๆนี่เองเนี่ยไปด่าแกทำไมเรื่องอะไรไปด่าคุณเทพประสิทธิ์ฉันอยากรู้ก็เมียอย่างคุณตาเขาวาววาบอย่างโทสะกล้าผู้หญิงอย่างคุณทำไมเขาหลงเป็นบ้าเป็นหลังอย่างนี้ผมไม่เข้าใจเลย ฉันทนากลายเป็นงูพิษขึ้นมาทันที คุณพิชิตชัยเดี๋ยวนี้คุณรู้หรือเปล่าฉันสามารถไล่คุณออกจากบ้านได้ง่ายๆภายหลังที่ทำให้คุณหมดหวังเรื่องเงิน สองหมื่นห้าพัน บาทนั้นด้วยสำนึกไหม <laughs> เธอพยายามจะเร่งเร้าให้ผมทำสิ่งที่ผมไม่เคยคิดจะทำซะแล้วฉันทนานี่เธอเห็นจะไม่ได้นึกหรอกนะว่าคนอย่างผมน่ะเมื่อใดเห็นพี่ชายเป็นควายเข้าเมื่อไหร่เพราะเธอเป็นคนสนตะพายเข้าแล้วล่ะก็จำไว้นะไอ้คอขาวๆนี่นะผมจะหักให้มันแหลกกับมือทีเดียว แล้วเขาก็เพ่นออกจากบ้านนั้นมาโดยเร็วพลันภายหลังเขาจึงค้นพบว่าเป็นความโง่เขลาที่เข้าไปหาฉันทนาหรือพูดขอร้องให้หล่อนช่วยเขาจึงตรงไปพบเทพประสิทธิ์ที่โรงพยาบาล พรุ่งนี้ฉันกลับบ้านแล้วตาหมูแกจะมาเอาเงินของแกเหรอผมอยากได้เงินพี่ชายมองหน้าน้องชายในสายตามีทั้งความเป็นห่วงความรักและความอิจฉาละอาใจ บอกได้ไหมตาหมูก็จะเอาเงิน สองหมื่นห้าพัน นี่ไปเสี่ยงทางไหน คุณอย่าเข้าใจผิดแต่นั่นแหละผมทำให้คุณเข้าใจผิดมาตลอดเวลาที่คุณเชื่อผมเอาอีกสักทีเถอะนะจะลองเชื่อแกสักทีเป็นไรก็ได้ผมไปซื้อที่ไว้หน่อยหนึ่งที่หาดเจ้าสำราญแน่เลยครับแต่ผมยังไม่อยากทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันนักหรอกเพราะคุณก็รู้อยู่แล้ววงเงินผมมันจำกัดเพียง สองหมื่นห้าพัน บาท แต่ที่นั่นมาแล้วก็จะทำอะไรต่อไปหมื่นหนึ่งเป็นค่าที่เสียไปแล้วเหลืออีกหมื่นห้าเป็นค่ากระต๊อบหน่อยเป็นค่าเครื่องไม้ใช้สอยผมจะเลี้ยงไก่ ก็คว้าเอาดีกรีมาจากฟิลิปปินส์ ว่าเท่านี้แล้วเทพประสิทธิ์เทวมิตรก็ไม่พูดอะไรต่อคุณคงไม่เข้าใจชีวิตง่ายๆของผมที่ผมอยู่ได้กลิ้งเกลือกกับมันได้ผมอยู่อย่างไรก็อยู่ได้ปืนผมมีสิ่งแวดล้อมนั้นผมสบายใจอาหารการกินก็ไม่เดือดร้อนเท่าไหร่นักคุณหายแล้วมีความสบายใจเมื่อไหร่ลองขับรถไปเยี่ยมผมบ้างก็ได้อีกอย่างหนึ่งผมรักษาถ้อยคำของผมคือผมไม่ได้ใช้เทวมิตรแต่ก็ยังไม่รู้จะใช้อะไรดีแต่ช่างเถอะข้อนั้นผมเองไม่ได้ติดใจเก็บเอามาคิดมากนักเพราะรู้ว่านี่เป็นการลงโทษตัวเองเหมือนกันขอให้คุณเชื่อผมเถอะว่าการพนันกับผมความเหลวแหลกกับผมกำลังแยกทางเดินกันอย่างเด็ดขาด ตลอดเวลาที่น้องชายพูดพี่ชายมองหน้ามองปากมองตาอย่างสนใจเมื่อจบน้องชายยิ้มพี่ชายก็พลอยยิ้มไปด้วยแม้เขาจะเคร่งเครียดอารมณ์หมกมุ่นอย่างหมองมัวกับการต่างๆแต่นั่นไม่อาจทำให้เทวมิตรพี่เอื้อยลืมความน่ารักน่าเอ็นดูความเกเรความซุกซนในอดีตของน้องชายคนเดียวของตนเสียได้ แกจะให้พี่ช่วยอะไรแกได้บ้าง พิชิตชัยต้องลืมตาโพลงเพราะถ้อยคำวาจาอย่างนี้ยากยิ่งนักที่เขาจะได้ยินมันหลุดมาจากปากพี่ชายแล้วเขาก็ตอบไปด้วยความหมายที่มักติดปากพวกเทวมิตรทุกคนว่า ขอบคุณผมพอใจเท่านี้ไม่อยากรบกวนอะไรมากกว่านั้นขอบคุณคุณเทพประสิทธิ์ เทพประสิทธิ์หยิบซองสีดำออกจากใต้หมอนเขาดึงเช็คออกจากซองหนังนั้นแล้วฉันทนาก็เดินเข้ามาในห้องสายตาอันมีเสน่ห์เหมือนนางงูกายสิทธิ์กวาดฉาบใบหน้าของสามีและน้องชายเขาหล่อนค้อนเขาต่อหน้าต่อตาสามีของหล่อน พบกันแล้วเหรอเทพประสิทธิ์ถามยังเจือนเจือนพบแล้วเขาตอบหวนหวนทำไมคุณไม่ถามเขาล่ะคะเมื่อพบกันแล้วเขาฉวยโอกาสนั้นเล่นงานเสียเกือบแรก เล่นงานใครฉันสิคะคุณเทพประสิทธิ์พิชิตชัยเทวมิตรลุกขึ้นยืน ผมจะเป็นหมาหรือเป็นคนผมก็ยังเป็นน้องคุณอยู่นั่นคุณจะเป็นอะไรก็ตามแต่แต่คุณก็ยังเป็นพี่ของผมขอให้คุณอย่าได้ลืมซะเอาละกิจของผมมีเท่านี้ผมได้เรียนคุณแล้วนะ เทพประสิทธิ์เขียนเช็คแล้วส่งให้น้องชายเขาไม่ได้มองไปทางเมียเขาซึ่งค้อนควักอย่างไม่น่ารักพิชิตชัยรับเช็คใบนั้นมาโบกเพื่อให้หมึกแห้งฉันทนาขยับตัวเข้ามาเท่าไหร่ เทวมิตรน้องชายนึกในใจว่าถ้าเขาเป็นกุ้ยจริงๆแล้วจะพ่นบุหรี่ใส่หน้าผู้หญิงคนนี้ให้เห็นเดชแต่เขาจะทำอย่างนั้นไม่ได้นอกจากสะบัดหน้าแล้วยกมือไหว้พี่ชายแล้วพรวดพลาดออกจากห้องเขาได้ยินเสียงเทพประสิทธิ์ดังตามหลังมาว่า ขอให้โชคดีทำอะไรสำเร็จให้กันได้โม้กับคนอื่นเขาสักทีตาหมู ต่อไปเมื่อขึ้นแท็กซี่นั่นแหละเขาจึงงัดเอาเช็คของเทพประสิทธิ์ออกมาดูแทนที่มันจะเป็น สองหมื่นห้าพัน บาทเทพประสิทธิ์กรอกตัวเลขและตัวอักษรเห็นถนัดชัดเจน สามหมื่นห้าพัน บาทหมายถึงว่าอีกหมื่นบาทสำหรับพี่ชายจะลองดูว่าน้องชายของเขาจริงหรือไม่ นี่หากว่าสุภวรรณมีคู่รักหรือพาไปมีผัวเขาแล้วเรากับพี่เราเห็นจะไม่ได้พบหน้าค่าตากันอีกแน่ แล้วเขาก็ค้นพบว่าสุภวรรณเป็นจุดสนใจที่เรียกเขาไปที่นั่นแล้วไม่ปล่อยให้เขากลับมาด้วยเสน่ห์ของหล่อนเขารักหล่อนเสียแล้วผู้หญิงอะไรแต่งตัวก็พื้นๆอย่างนั้นแหละแต่ทำไมมีเสน่ห์จับใจก็ไม่รู้ เราเห็นจะเป็นไอ้บ้าอยู่อย่างนี้ตลอดหรือไงวะ เขาอดสมมุติไม่ได้สมมุติว่ามีสุภวรรณเป็นคู่รักแล้วมีผู้หญิงที่เอาการเอางานเป็นลูกสาวนักเลงเก่ากำนันพลอยอีกคนหนึ่งแต่เมื่อเปรียบเทียบระหว่างลูกกำนันพลอยกับหลานสาวคุณตาเพชรสุภวรรณหยิบแก้วแชมเปญได้พร้อมสวมกระโปรงราตรีรองเท้าส้นสูงปรีดทำให้สังคมทึ่งไปสารพัดอย่างในขณะเดียวกันแม่เรียมเหมาะจะเป็นผู้จัดการร้านค้ารับหน้าคนเค็มทุกชนิดยังไม่แพ้เปรียบไม่ว่ามนุษย์หน้าไหน ในกิ่งคนที่เขาพบที่บ้านจำหน่ายเหล้าและน้ำตาลเมากับในกิ่งคนที่เขาพบที่สถานีวันนี้ผิดแผกแตกต่างกันราวคนละคนในกิ่งคนเก่าหยาบคายอวดดีและทำท่าทางเป็นนักเลงเต็มตัวพร้อมต่อยตีกับทุกคนที่เผยช่องทางให้เกิดการวิวาทแต่ในกิ่งคนนี้เป็นอีกคนหนึ่งกระหืดกระหอบแววตาร้อนรนเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ผมรอคุณทุกเที่ยวรถเขาบอกเมื่อถลันเข้ามาหาพิชิตชัยเทวมิตร ลุงมันบอกผมว่าคุณไปกรุงเทพแล้วจะกลับเร็วๆกันอยู่กรุงเทพสองวันเท่านั้นเอ๊ะสองวันสามไม่สิสองวันสามคืนสินะปืนเราเป็นไงตะกิ่งแลกเปลี่ยน เป็นไงล่ะตะกิ่งแกเปลี่ยนใจไม่ขายหรือไงเปล่าผมขายแน่ตาเขาลืมโพงมองหน้าชายหนุ่มอย่างระแวงแคลงใจเพราะผมขายน่ะสิถึงเกิดชิบหายวายวอดขึ้นใครหรือหรืออัวผมสินี่คุณจะไปพักบ้านตาแก่นั่นเหรอบ้านคุณสุภวานอ๋อบ้านเดือนฉาย เป็นความรู้ใหม่เอี่ยมของเขาว่าบ้านคุณตาเพชรชื่อบ้านเดือนฉาย เป็นยังไงเปล่าหรอกแต่ผมหวังดีต่อคุณจริงๆนะระวังตัวหน่อยถึงคราวที่เขาต้องพินิจพิจารณาใบหน้าและความรู้สึกของชายผู้นี้อย่างละเอียดถี่ถ้วนและพยายามที่จะยังให้ถึงจิตใจของเขาด้วยว่าเขาหมายถึงอะไรความรู้สึกของเขาเพ่งเล็งตนสถานใดพิชิตชัยดึงไหล่ของกิ่งเข้าไปในร้านในสถานีนั้นพอนั่งลงกิ่งซึ่งนั่งตรงกันข้ามกับเขาก็มองตาเขาแล้วหรี่ลงอย่างมีความหมายพิชิตชัยเทวมิตรนั่งหันหลังไปทางด้านสถานีหันหน้าเข้าด้านในเขาจึงมองเห็นภาพสะท้อนของชายสองคนที่ปรากฏในกระจกตู้ในร้านขายทอง กิ่งสั่งเหล้ามากินแก้วหนึ่งพิชิตชัยกินโซดาเปล่าๆทั้งสองไม่ได้พูดว่าอะไรเสร็จแล้วออกจากร้าน คุณพักบ้านตาเพชรใช่ไหมครับกิ่งกระซิบถามขณะเดินออกจากร้านแน่เขาตอบงั้นคืนนี้สองทุ่มผมไปรอหน้าบ้านเขาไม่ลังเลที่จะตอบตกลง แล้วทั้งสองก็แยกทางกันเขารายงานให้สุภวรรณฟังราวกับเป็นหน้าที่ที่ต้องปฏิบัติอย่างเคร่งครัด ออกจากโรงพยาบาลผมก็คว้าเช็คไปเปิดแบงค์แล้วนอนกอดเงินอยู่คืนหนึ่ง เขาวางเงินปึกใหญ่ลงตรงหน้าสุภวรรณหล่อนมองอย่างสนเท่ส่วนของผมแท้ๆ สองหมื่นห้าพัน คุณแดงเขาพูดต่อพี่ชายผมเกิดอารมณ์พระอะไรขึ้นมาไม่ทราบแกว่าแกอยากเชื่อสักครั้งเลยแถมมาให้อีกหมื่นหนึ่งเป็น สามหมื่นห้าพัน คุณจะทำยังไงคะกับเงินนี้ เขามองอย่างเกรงใจก้มมองดูเงินแล้วพูดเนิบเนิบกรุณาเป็นสมุหบัญชีให้ผมหน่อยเถอะคุณเก็บไว้หน่อยได้ไหมคุณก็เหมือนกับพี่ชายผมคงไม่คิดว่านายพิชิตชัยจะทำอะไรจริงจังฉันยังไม่ได้ว่าอะไรอย่างนั้นสักหน่อยนี่คะแต่คิด <laughs> เรามาดูต่อไปว่าผมจะใช้เงิน สามหมื่นห้าพัน บาทเหล่านี้อย่างนักพล่าเงินหรือใช้มันให้เป็นประโยชน์จริงๆเงินมากเหลือเกินดิฉันไม่ไว้ใจไม่มากหรอกเพราะอีกสองสามวันเราก็ต้องให้มันหมดไปหมื่นบาทต่อจากนั้นเราก็ต้องให้มันหมดไปเพราะสร้างกระต๊อบขึ้นหลังหนึ่งกรงไก่เล้าไก่สั่งไก่มาเลี้ยงเรื่องในกิ่งเมื่อคืนนี้ลุงมาบอกดิฉันว่ากิ่งทำท่าเหมือนจะเปลี่ยนหัวมาทางคุณแต่ระวังนะคะกิ่งเป็นคนเช้าอย่างหนึ่งเย็นอย่างหนึ่งไม่เหมือนกันเขามาว่าอย่างไรลุงเล่าให้คุณแดงฟังหรือเปล่า เขามาเล่าว่าที่ดินที่จะขายให้คุณเกิดเดือดร้อนแก่ตัวเขาเองแล้วพวกของขุนอารักษ์จะเล่นงานเขาตายใครคือขุนอารักษ์เขาถามขุนอารักษ์คือคนของพระบรรจงสุจริตคุณพระเป็นธนบดีที่มีเงินนับเป็นล้านเพราะที่ดิน อ้าวงั้นก็คือไอ้แมลงมุมวายร้ายสองตัวนี้ใช่ไหมที่ชักใยให้บรรดาเจ้าของที่ดินยากจนทั้งหลายต้องเดือดร้อนดิฉันไม่อยากพูดอย่างนั้นคุณพิชิตชัยเรียกอย่างนั้นเองก็แล้วกันก็จะกิ่งท่าทางก็เหมือนคนอีกพวกหนึ่งที่ไม่ชอบคุณตาและคุณแดงดิฉันบอกคุณแล้วยังไงคะแต่กิ่งเป็นคนใช้การไม่ได้เป็นนกนับหัวไม่ถ้วน รูปเรื่องเป็นอย่างไรคุณแดงต้องเล่าให้ฟังหน่อยผมจะได้เข้าใจอะไรตรงนี้อะไรให้มันดีขึ้นบ้าง ที่ดินของตะกิ่งก็ดีกำนันพลอยก็ดีทั้งสองที่นั้นขนาบที่ของดิฉันอยู่พื้นหน้าที่ดินของคนทั้งสองมีความสลักสำคัญเพียงไรก็ต่อเมื่อเขาได้ที่ดินของเราไปถูกผมเข้าใจเพราะที่ดินของคุณแดงกว้างมากถ้าเขาได้ไปเขาเอาที่ดินกำนันพลอยกับเจ้ากิ่งเข้าประสานกันผืนที่นาแปดร้อยกว่าไร่ก็จะมีความสำคัญเป็นเพชรเป็นพลอยทันทีค่ะเขาจึงไม่ได้ดำเนินการอะไรกับเจ้ากิ่งหรือกำนันพลอยยังออกหน้าออกตานักแต่เขาพยายามต้อนเอาคนเหล่านี้เข้ามาเป็นลูกน้องเขาอย่างชนิดว่าจะบีบเสียเมื่อไหร่ก็ได้เพราะกิ่งเป็นคนไม่มีอะไรกำนันพลอยเกือบขายเนื้อขายตัวหรือเป็นไปแล้วก็ไม่รู้เรื่องการพนันแกก็เป็นทาสของมันยังหมดทางแก้ทีเดียวที่ดินมีเท่าไหร่แกให้มันหมดไปด้วยการพนันแล้วก็ด้วยการพนันนี้เองที่ทำให้แกไม่ได้เป็นกำนันต่อไป การพนันเขานึกถึงตัวเขาเองขึ้นมาตังหงิดตังหงิดทั้งสองคนเท่าที่ดิฉันทราบเป็นหนี้ขุนอารักษ์คนละมากๆขุนอารักษ์ก็ไม่มีความจำเป็นที่ต้องรีดที่ดินคนทั้งสองให้ตกเป็นสมบัติตนเร็วๆแต่เมื่อปรากฏว่าคุณจะซื้อที่ของกิ่งเรื่องนี้มันต้องกระท้อนเข้าหูขุนอารักษ์เพราะฉะนั้นตอนนี้เจ้ากิ่งอาจย้อนกลับมาหาคุณหากมันเชื่อว่าคุณเป็นที่พึ่งของมันได้ เราจะได้ดูดีกันต่อไปพิชิตชัยเทวมิตรพูดอย่างหนักแน่นและจริงจังหล่อนมองเงินปึกใหญ่แล้วเงินนี้ล่ะคะเก็บไว้ให้ดีเถอะคุณแดงก็เห็นไม่ใช่เหรอตัวผมมีกระเป๋าใบเดียวเท่านั้นคุณตกลงซื้อที่แน่เหรอคะครับ เราก็ไม่มีอะไรต้องพูดกันอีกดิฉันจะเก็บเงินค่าที่ดินหมื่นบาทพรุ่งนี้จะเอาเข้าออมสินไว้สองหมื่นห้าเหลือไว้ถ้าคุณจะมาเรียกไปแต่อันนี้เป็นภาระยุ่งยากเหลือเกินดิฉันกลัว เขายิ้มแต่สุภวรรณไม่อยากมองยิ้มอย่างนั้นเมื่อรู้สึกว่าคนคนนี้เวลาเอาการเอางานก็เป็นอย่างหนึ่งเวลาทำอะไรในท่าทางเจ้าชู้ก็ขวางตาเอาการ คืนวันนั้นลุงเป็นคนมาตามเขาบอกว่ากิ่งมารอพบแล้วสุภวรรณและคุณตามองพิชิตชัยอย่างเป็นห่วงคุณตาไม่ได้พูดอะไรมากกว่าบ่นอย่างเป็นห่วงใยตามนิสัยคนชราในวัยนั้นว่าคุณรนหาเรื่องแท้เทียว เขากลับมาที่ห้องพักแล้วหยิบปืนสั้นใส่กระเป๋าหลังไปด้วยกระบอกหนึ่งไฟฉายหนึ่งดวงแล้วลงไปกับลุงสุภวรรณสั่งลุงตามหลังลงมาลุงดูอะไรให้มันเรียบร้อยหน่อยนะครับผม ลุงตอบอย่างนอบน้อมตามเคยลุงเป็นคนเปิดประตูรับกิ่งเข้ามาภายในอย่างหวั่นใจแต่ลุงบอกว่า คุยกันในบ้านนี้ไม่เป็นอะไรหรอกกิ่งคุยข้างนอกไม่เหมาะมันกลางคืนเว้ย ทั้งสองนั่งลงที่ขอนไม้ลุงรับเอาไฟฉายจากมือของพิชิตชัยแล้วออกไปเตร่ดูทางหน้าประตูใหญ่เงียบๆปล่อยให้คนทั้งสองสนทนากันแต่ลำพัง ผมอยากขายที่เร็วๆคุณตกลงแน่นะกิ่งถามอีกครั้งหนึ่งทันทีฉันจะไปนั่งหลอกแกเอาวิมานอะไรว่าแต่เมื่อไหร่แกจะโอนให้เราต้องไปทำที่หอทะเบียนไม่ใช่เหรอถึงยังไงก็ดีกิ่งหายใจเร็ววันนี้ไม่ได้พรุ่งนี้มะรืนนี้ไม่ได้ทั้งนั้นมันตามผมเป็นเงาตามตัวเลยทีเดียวงั้นเมื่อไหร่เขาไม่อยากถามว่าใครเป็นคนติดตามเจ้ากิ่ง วันจันทร์เป็นยังไงตกลงแต่ว่ายังไงเล่าเรื่องงานที่แกจะทำกับฉันเรื่องนั้นเอาไว้พูดกันวันหลังเป็นอย่างไรครับ เขาคิดว่าเขายังรู้จิตใจคนคนนี้อย่างละเอียดจึงดักคอออกมา ถ้าอย่างนั้นก็แปลว่าไม่แน่ใช่ไหมแต่กิ่งเห็นจะกลัวเขาจนขี้อ่อนขี้แก่สิแก กิ่งนิ่งไปพักหนึ่งพิชิตชัยพูดต่อทำไมแกเป็นคนเกิดที่นี่ลูกก็เกิดที่นี่เมียก็อาจเป็นคนที่นี่ทำไมไม่รักถิ่นฐานในเมื่อทำท่าจะตั้งเนื้อตั้งตัวได้ แม้ว่าจากปากของกิ่งจะมีกลิ่นเหล้าระเหยออกมาแต่ความกดดันภายในมีอำนาจรุนแรงกระทั่งเขาไม่เมามึนพอที่จะพูดเลอะเทอะ ช่วยไม่ได้คนเหล่านั้นมีปืนมีอำนาจและมีพวกมากเหลือเกิน พริบตานั้นสมองเขาแล่นปราดเหมือนมีอะไรบางอย่างมาบันดาลให้เป็นไป พวกของเขากิ่งใครกันใครที่เราเรียกว่าพวกของเขาเปล่าเลยหากเขามาจากกรุงเทพเขายกพวกของเขามาเราก็เรียกว่าพวกของเขาแต่ว่านี่อะไรอะไรกันที่เป็นความจริงความจริงก็คือคนของเราพวกของเราต่างหากที่กลายเป็นพวกของเขาไปอย่างนั้นใช่ไหมเล่าครับ กิ่งรับทำไมคนเหล่านั้นไม่คิดว่าการเป็นพวกของเขาได้อะไรนอกเหนือไปจากความยุติธรรมการจ้องผลาญคนอื่นการทำลายเพื่อนมนุษย์ด้วยกันซึ่งไม่ได้มีจิตคิดร้ายอะไรต่อเขาเลยการที่คนเหล่านั้นได้เป็นการตอบแทนจากคำว่าเป็นพวกของเขาได้เหล้าได้เงินทองนิดหน่อยแต่ทำไมเขาหรือแกก็ตามไม่คิดบ้างว่าก่อนที่พวกเขาจะมาแกอยู่ของแกมาอย่างไรพ่อแม่พี่น้องแกอยู่กันมาอย่างไรการที่เขาจะให้อะไรกับแกเพื่อว่าให้แกเป็นพวกของเขาเขาได้อะไรจากการนั้นนอกจากเลือดชีวิตคนอื่นพวกพ้องแกเพื่อนบ้านแกซึ่งแกรู้จักมาแต่ไหนแต่ไรรู้จักก่อนหน้าคนเหล่านี้ กิ่งคอตก จริงอย่างคุณว่า ฉันไม่อยากจะชักชวนให้แกเป็นพวกใครแต่อยากให้แกอยู่ในที่ของแกอยู่บ้านของแกทำมาหากินไปตามประสาเท่าที่มีความรู้ความสามารถคนเรากิ่งฉันเองก็เหมือนแกกินมากกว่าหาได้แต่ฉันดีกว่าแกเพราะพ่อแม่สะสมเอาไว้ทำอะไรวิตฐานได้หลายอย่างเลยแต่คนเราก็หนีความรู้สึกผิดชอบไปไม่พ้นทำไมเราจะกินมากกว่าหาได้วะทำไมเราต้องหาความสุขเกินกว่าเท่าที่ปัญญาเราจะบันดาลแกเหน็ดเหนื่อยกว่าฉันกิ่งเพราะแกมีลูกมีเมียฉันเองไม่รู้ว่าแกมีเมียกี่คนมีลูกกี่คนด้วยซ้ำ กิ่งก้มหน้าเหมือนคนที่เต็มไปด้วยความสำนึกพิชิตชัยเทวมิตรวางมือลงบนไหล่ทั้งสองของเขา สิ่งที่เรากลัวคือสิ่งที่เราคิดว่าเราต้องกลัวมันคำว่าไม่กลัวคำเดียวมีความหมายพอใช้คนเราอย่างมากตายหนเดียวเราอยู่ของเราเราทำกินของเราถ้าคนอื่นคิดร้ายต่อเราเราก็ต้องคิดว่ามันจะเอากันยังไงถ้าเขามีปืนเราก็มีปืนเหมือนกันนี่หว่าคุณจะให้ผมทำยังไงกิ่งหากขายที่ดินให้เรากิ่งไปซะจากที่นี่ไปหาที่ทำกินที่ดีกว่านี้ตั้งเนื้อตั้งตัวโดยไม่เอาเงินทั้งหมดที่ลื้อขายให้อัวไปถลุงซะอัวอยากให้ลื้อไปนะแต่ถ้าลื้อคิดว่าไปแล้วมีเงินไปเสี่ยงทำมาหากินอย่างเอาอะไรแน่ไม่ได้อัวก็ไม่อยากให้ลื้อไปเพราะคนอย่างลื้อเวลามีเงินเป็นอย่างหนึ่งเวลาเมาอย่างหนึ่งไม่มีเงินอย่างหนึ่งไม่เมาอย่างหนึ่ง กิ่งก้มหน้ามองพื้นดินคล้ายสารภาพว่าพิชิตชัยเอ๋ยเขาเป็นคนเช่นนั้นจริงๆ ผมไม่มีทางไปนอกจากไปปราณเพื่อนผมอยู่ที่นั่นแต่เขาก็เหมือนพวกไอเสือพวกโจร พิชิตชัยเชื่อมั่นว่าความคิดตรงกันข้ามกับสุภวรรณจะถูกต้องซึ่งเขาเคยถูกเตือนด้วยความเป็นห่วง ถ้าอย่างนั้นก็อยู่ด้วยกันก่อนเป็นไงเขาอาจเอาผมถึงตายเขาอาจทำได้หากเขากล้าเข้ามายิงเราถึงในมุ้งเราก็ยอมให้เขายิงโดยไม่ต้องสู้อะไรเลย กิ่งล้มเลิกความตั้งใจหลายอย่างเขาบอกแต่ว่าอยากจะให้การวางเงินมันเสร็จสิ้นในเร็ววัน ก็เอาอย่างว่า